ครับสวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขามาพบกันนะครับในคลิปที่2นะครับทีนี้มาดูนก ของพ่อวิมานจริงๆแล้วนกของท่านที่อยู่บริเวณแถวเนี้ยครับ ยังเป็นนกใหม่อยู่เลย ดูยากนะครับ แต่นกที่ท่านจะให้ดูคือเป็นนกเมืองกาญนะครับท่านสั่งมาคู่หนึ่ง นะครับคู่หนึ่งเลยเอาพ่อวิมานสวัสดีอีกรอบหนึ่งครับพ่อ
ครับครับ
อันนี้ยังไงพ่อเป็นนกเมืองกาญทั้งคู่ใช่ไหม
ครับครับตัวนั้น
อ๋อตัวไหนเก๋ากว่ากัน
ตัวนู้นครับ
ตัวนู้นเก๋ากว่า แต่ว่าพ่อชอบตัวนี้
ครับเพราะว่ามันได้ใจมันทัน เวลาเราไปต่อเนี่ยไม้เศร้ายังไม่ปล่อยมือเลยยังไม่ปล่อยไม้เศร้ามันขันแล้ว
แต่ผมดูแล้วเหมือนจะเป็นนกคอเล็กๆนะพ่อเนาะ
ครับนกคอเล็กๆครับนก
ไม่ใช่นกคอตันใหญ่ เนาะ
ครับ
เป็นนกกี่กุกพ่อ
กุกเดียวครับ
นกหนึ่งกุกเนาะ
ครับ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตดูโอ้ขนร่วงนะพ่อเนาะช่วงนี้เนาะ
นกครับครับนกขนร่วง
โอ้ หัวหัน ก็เป็นเม็ดพวกเม็ดข้าวโพดรวมเนี่ยเนาะ
ครับข้าวเปลือกให้ไม่ได้หนูมันเยอะ
ครับ อ๋อ หนู
ครับหนูเยอะก็เลยให้ไม่ได้นี่มันกัดขาดเลยนี่
โอ้โหหนูนะครับนี่เลยอีก
เลยให้แต่หัวอาหาร
ครับอันนี้คือตัวอันตรายอีก ชนิดหนึ่งนะครับหนู อันนี้นกมาจากเมืองกาญ นะครับเอามาดู สวดทรง องค์เอวหน่อยสินะครับ กี่ตัวแล้วพ่อนี่เฉลยเขา
4 ตัวครับเพิ่งฝึกเดือนพฤศจิกานะครับ
เพิ่งฝึกเดือนพฤศจิกา
ที่ผ่านมานะครับเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมา
ครับ
แต่ไม่ค่อยได้ออก
ครับท่านก็จะเอาลงมาอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องครับ เป็นไงพ่อตัวนี้ไม้เสียบพริก มีกี่แถวนี่
ตาผมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เนี่ย ผมก็ นกตัวไม่ใหญ่นะพ่อ
ครับตัวไม่ใหญ่
ครับ
แต่ตัวนี้ตัวใหญ่
ครับ จะเทียบให้ฟังใช่ไหมพ่อ
มันจะคู่หรือเปล่านี่มัน
ขนร่วงเนาะช่วงนี้เนาะโอ้คูครับ
ขนร่วง ตัวนี้สวยแต่ตัวใหญ่ แต่มันเข้าไปเนียนหางมันหัก
ครับ ส่วนมากจะออกเป็นโซนเหลืองๆนะครับขอบตาแล้วพ่อเนาะ
ครับ
เพราะว่าท่านชอบอยู่แล้วครับตาเหลือง
ลองเทียบดูครูไหม
ครับ เอาผมต้องใส่อีกนิดนึงครับ
ลองครับ
ถ้าจะเทียบ นกขนร่วงด้วยช่วงนี้ แต่ว่าตัวนี้ฝั่งนี้มีแตกง่ามนะพ่อเนาะ
ครับ
ตัวเนี้ย แต่ก็ยังแตกไม่หมด นะครับเหมือนตัวที่ อดีตของพ่อนะครับที่เลี้ยง นะครับมันก็ไม่ค่อยคึกนะครับนกช่วงนี้
มันน่าร้อน
อันนี้สั่งยังไงพ่อสั่งยังไงได้เห็นตัวเห็นอะไรยังไง หรือยังไง
ผมก็ ดูใน YouTube นะครับมันจะดูวิดีโอคอลไงครับ
อ๋อดูตัวเลย
ครับดูตัว
ว่าเอาตัวนู้นตัวนี้เลย
ครับ แล้วก็สั่ง มันมี 3ตัวผมมา3ตัวแต่ตัวนั้นผมปล่อยแล้วมันเลี้ยงไม่ขึ้นขี้มันเล็กด้วยผมก็เลย
ครับ
ปล่อยมันตัวมันก็เล็กด้วย
เหยี่ยวกวนครับพี่น้องครับมันมีเหยี่ยวตัวหนึ่งบินอยู่นี่นี่ ครับร้องตั้งแต่ คลิปแรกแล้วครับนี่ เนี่ย วนเวียนอยู่แถวนี้แหละครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นโคก ครับเป็นโคกสงสัยมันไม่มีนกจะกินนะพ่อมันก็เลยจะมาวนนกพ่อ <laughs> เอาไม่เป็นไรพ่อ ขอดูหน่อยนกทีนี้ เสียดายครับไม่ได้ดูนกตรงนี้ถือว่ามาดูมาพาพี่น้องมาเที่ยวเมืองกาญแล้วกันครับมาดูนกเมืองกาญเป็นนกภูหรือเปล่าพ่อนกเมืองกาญนี่ หรือเป็นนก
นกจาก
โคกหรือเป็นนก
นกโคกนกจากบ้องตี้ครับเมืองกาญอำเภอบ้องตี้
อำเภอบ้องตี้
ครับ
ครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแหละครับว่ามันคือตรงไหนบ้องตี้เนาะ
แต่มันเป็นดินแดนร่วมนก
นี่ไม้เสียบพริกอยู่ตรงหลังมันนี่ใช่ไหมพ่อ
ครับครับ
ขนาดปีกใหญ่มันนี่เนาะ
ครับมันเป็นเส้นอยู่นะแต่มันไม่ตรงกันบางตัวนะ
ครับ
ถ้าตัวตรงกันเนี่ยมันจะดี
ตรงกันยาวไปถึงไหน
ถึงหมดเลยแหละ
อ๋อถึงหมดเลย
ครับถึงจนสุดไงข้างบนมันนั่นแหละ
ครับ ต้องเป็น3แถวใช่ไหม
ครับ
1 2 3เรียงออกไปอย่างนี้
ครับส่วนมากมันจะมีมันไม่ค่อยมีอ่ะตัวนี้ก็ไม่มี
ครับ
ถ้ามีมันจะเห็นเลยถ้าเรามองดูมันจะเห็นเลยตรงที่ดำสีดำๆมัน
ยาวเรียงกันเป็นแถวเลย
ครับ
เหมือนตู้รถไฟเลยเอาง่ายๆเนาะ
ครับยาวติดกันแล้วก็แตกด้วยนะแตกห้ามด้วย
ครับ อ๋อแต่งามด้วย
ครับ แต่นี่มันไม่แตกเพราะว่าขนมันนกก็ถ่ายขนมันดูไม่ค่อยสวยหรอก
ครับ ครับ เขาเรียกว่าไม้เสียบพริก
ครับ
อันนั้นสร้อยตรงนั้นใช่ไหมพ่อตรงนูนๆมันเนี่ยเนาะที่เราคุยกันนะเนาะ
ครับ
ที่มันนูนขึ้นแล้วก็ให้มันเหลืองๆไม่ใช่ลายเม็ดคอเหลือง
ครับ ครับไม่ใช่อะไรไม่คน
ไม่ใช่ลายเม็ดคอเหลืองแต่เป็นไหลตรงไหลมันเนี่ยตรงไหลมันเนี่ยตรงโหนกมันเนี่ย
ต้องไหล บาง แต่ผมเรียกสร้อยสังวานแต่บางคนเขาก็เรียก สร้อยเสือโคร่งอะไรลายเสือโคร่งอะไรนี่
ครับ
แต่ผมเรียก
การเกาะคอนนี่เกี่ยวไหมพ่อเกาะชิดเกาะห่างนี่เกี่ยวไหม
ขี้เกี่ยวครับ
ยังไงต้องห่างต้องชิด
ขานี่ให้ชิดกันเลยถ้ามันก่อคอนนี่
ครับ
มันจะไม่ดิ้นนกจะเป็นนกที่ไม่เปรียว
ไม่เปรียว
ถ้าอย่างนี้อย่างนี้ มันจะเปรียวถ้ากระโดดกระโดดกระโดดไปแล้วมันไม่กำ
อ๋อ มันไม่ก่อคอน
ครับคือนกใจร้อน
มันแตะเฉยๆ
ครับมันนกใจร้อนมันแต่เฉย
เป็นนกใจร้อน
ครับ นกแต่เฉย
ครับ
แต่ผู้เฒ่าผู้แก่ว่าให้ชิดกันแล้วก็กำคอนชิดกันแล้วก็กำคอน
ครับ
เวลามันอยู่ในพะเนียด
ครับต้องดูแบบนั้น นะครับนี่อย่างเช่นขาขวานกตัวนี้ก็กำดีนะครับ เพราะว่า ทางนี้เรียกว่า แต่ว่าทางผมก็เรียกว่านกกอดคอนนะครับขานิ้วเนี่ยต้องกอดคอนนะครับต้องกอดก็คือกำให้แน่นนั่นแหละครับ นี่หนึ่งตัว แต่พ่อชอบตัวไหนมากที่สุดครับ ลายน่าจะเป็นตัวนู้นมั้งนี่ เนาะ
แต่ผมตัวนี้มันมีเรียกครูด้วยผมคือ
อ๋อพูดถึงเรื่องคารม
คารมนกตัวนี้คารมคารมหน่อยนึง
พ่อจะชอบแสดงว่าชอบคารมนี่ใช่ไหมนี่
ครับคารม
นกโล่งก็พอได้แต่ถ้าหมัน
ครับ เพราะว่ามันฟังเพราะ นกคารม
ครับ ตัวนี้ไม่มีคารมหรอพ่อ
มันมีคารมแต่มัน
บางๆ
มีบางๆแต่มันมีคู่อ่างสองคำ
อ๋อตัวนี้ควาง
อ่างสองคำ แต่ตัวนี้ตัวใหญ่นก
ครับ โอ้นกกระจอกเนาะไม่งั้นนี่เรียบร้อยเนาะข้าวหมดอะไรหมด ต้องกันไว้ครับ อันนี้อีกหนึ่งตัว นะครับ ตัวนี้พ่อตัวนี้ไม้เสียบพริกเป็นไงมีไหม แต่มีแตกง่ามอยู่นะ นกตัวนี้นะ เนาะ ใช่ไหม
ลายกีบบัวมันก็ไม่สวย ถ้าได้ถึงห้าข้างละห้าเส้นนี่สวยเลยข้างละสามก็ได้ข้างละห้าก็ได้ข้างละสามส่วนมากข้างละสามก็ดีเหมือนกันลายกีบบัว
กีบบัวก็คือเรียงจากบนถึงล่างนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับอู้อันนี้แตกง่ามเยอะอยู่นะพ่อนะแต่ก็ยังไม่เท่ากับถ้าพูดถึงนกที่ตัวมันหมานของพ่อคือยังไม่ได้ครึ่งเสี้ยวเลยเอาง่ายๆ
ครับ
ครับ
ผมหามานี่เป็นหลายร้อยตัวแล้วไม่เจอที
ไม่เจอสักที นะครับ มีแต่แตกอยู่แตกไม่หมด
ครับ
มีแต่แตกบ้านเราเรียกว่าแตกพอกระเทือน แตกเป็นหย่อมๆไปนะครับ ไม่แตกเยอะ เนาะ เนี่ยครับต้องขออภัยนะครับเพราะว่า
ขนคามมันลงลึกเลยขนคามตัวนี้มันหมา
โอ้คามจีนนี่เนาะ
ครับ
พ่อเรียกว่าคามจีนนี่คือลงลึก
คามใต้ตูดมันด้านข้างมันก็มีคามด้วย
ครับ ครับ
ยิ่งดีทั้งนอกทั้งใน
ข้างนอกหมายถึงว่าสนับปีกก็ต้องติดคามด้วยหรือเปล่าหรือยังไง
ครับ ติดคามด้วยยิ่งดีเลย
อ๋อ
ทั้งนอกและทั้งใน
ครับ อ๋อ แต่ตัวนี้คือมันมีครูอ่าง คนรุ่นเก่าก็ชอบหรือเปล่าครูอ่างนี่ชอบไหมรุ่นเก่าชอบครูอ่างกันใช่ไหม
แต่ทุกวันนี้เขาฮิตกันไงเขาชอบนกภูกางมันฟังมัน
สมัยก่อนฮิตไหมสมัยก่อนฮิตไหม
พอดี มันก็ไม่ค่อยมีนะ
สมัยก่อนไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีคนเล่นนกคูอ่างเพราะว่าเขาไม่รู้ไง
อ๋อเขาไม่รู้ ทีนี้มาฮิตกันหลังๆมานี่ใช่ไหม
หลังๆอันนี้ช่วงดังๆในช่วง
ครับ
นกคูอ่าง
อย่างเช่นตัวนี้ ปีกก็ห่างแล้วพ่อเนาะ ห่างครับเสื้อก็เป็นไงพ่อ
มันก็ไม่เท่าไหร่มันร่วงหรือเปล่าก็ไม่รู้
เสื้อใน ฮะ
มันร่วงหรือเปล่า
ครับ
แต่ตัวนี้มันผมชอบตัวนี้แหละเพราะว่ามันวงในมันดี
ครับ
ตัวนี้มันช้าเสียงกลางนกเสียงกลางมันเสียงใหญ่กลางเสียงกลางนี่มันจะเป็นนกช้าเสียงกลางเสียงใหญ่จะเป็นนกช้า
ครับ ถ้าเป็นเสียงเล็ก
เสียงกลางมหาเล็กนี่มันจะนกเร็ว
เร็ว
นกเร็วนกไว
ครับ อย่างว่านะครับนกช่วงนี้มันอากาศมันร้อนครับมันไม่ค่อยอยากจะเล่น
มันร้อนเล่น
ครับแล้วแถมตัวนี้ก็ขนร่วงต่างหากนะครับ <laughs> แสดงว่าชอบตัวนี้
ครับ
นะครับนี่
มันเอาไปที่ไหนก็ได้ไปวางไว้ที่ไหนมันก็ไม่เปลียว
ก็ ครับ
ผมก็เจ้าเสือเย็นชื่อมันผมตั้งชื่อมันเจ้าเสือเย็น
ครับ
เจ้าของเก่าเขา
ปากเป็นไงปากเหมือนที่พ่อพูดไหม
มันก็งออยู่ข้างบนมันสั้นงอ ถ้าจะให้ยังดีมันต้องเหมือนนกขานปีกไอ้ปากนกกระจิบอ่ะที่มันกินดอกแคดอกอะไร
ครับ อ๋อแล้วยาวแหลมๆหน่อยใช่ไหม
ยาวๆแหลมๆนกปากไว
ครับครับครับ ที่กินน้ำหวานน่ะเนาะ
ครับ แล้วก็โค้งโค้งยาวแล้วก็โค้งมันจะมีสอง อย่างหนึ่งก็คือสั้นๆให้งอ
ครับ
อีกอันหนึ่งให้ยาวๆโค้งๆเล็กๆมันจะมีสองอย่าง
อ๋อ เอาไงว่าขอให้โค้งแล้วกัน
ครับ
ขอให้โค้งขอให้งอ
มันเป็นนก
ครับ นี่ นะครับก็ต้องขออภัยนะครับ ภาพอาจจะ ไม่เต็มจอเท่าไหร่ตัวนี้จะเป็นนกออกเทา
ครับถ้ามันขึ้นจริงๆนะมันจะสีเทาๆเลยนี่ถ้ามันคึกจัดๆจะเป็นสีเทา
นะครับแต่ ก็คือเอาง่ายว่านกสมบูรณ์ครับ
ครับถ้ามัน
สมบูรณ์สีมันจะออกนั่นเลยสีแจ่มเอาง่ายมีออร่า
ครับ
ครับเปล่งประกายเอาง่ายๆเนาะ
ครับ
ถ้านกไม่คึกนกลงนี่สีมันจะแบบเศร้าๆหมองๆ
ครับ
สีจืด
ถ้านกกินข้าวเปลือกมันจะต่อทนตามตำรานะผู้เฒ่าผู้แก่บอกไว้นะ
แล้วทำไมพ่อไม่ให้กินข้าวเปลือกทีนี้
มันหนูนี่แหละ
อ๋อ
ผมกลัวมัน ไม่รู้ยังไงถ้าเอาข้าวเปลือกให้
ครับก็คือหนูจะลง
ครับและนกจะตาย มันนี่แต่แกบไหม
ครับดีไม่ดีมันไปกวนนกเราให้นกเราตกใจดิ้นหัวแตกอีกทีนี้
ครับ ครับ
ประเด็นหลักเลย ครับผมโอ้ เอาละพี่น้องครับก็ถือว่า ไม่ได้ดูนกที่นี่แหละเพราะว่ามันดิ้นครับมันเป็นนกเฉลยใหม่นะพ่อเนาะ
ครับ
ดูอาจจะยากนะครับแต่ผมพอเข้าใจแล้วเนี่ยครับนกตัวนี้เป็นนก หนึ่งกุกนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับนี่คอจะยาวๆครับนกตัวนี้คอยาว ตามสูตรที่ พ่อเลยหัวคอยาวคอกิ่วนะครับตรงใต้คางมันนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ เนี่ยทั้งสองตัวแหละครับนกทั้งสองตัวแหละนะครับแต่ต้องดูตอนมันยืดแต่ถ้าเป็นนกคอตันถึงจะยืดยังไงคอตันคอสั้นก็ยังตันอยู่เหมือนเดิม
ครับ
นะพ่อเนาะ นี่นะครับเดี๋ยวอุ้ยมันต้องได้คุยกันอีกครับเดี๋ยวค่อยมาอีกรอบนึงแล้วกัน
มันมีครับมันไม่จบ
ครับ
นกไงมันมีไปเรื่อยๆตำราดูนก
ครับ เป็น มันนึกไม่ออก
แล้วแต่ ครับแล้วแต่สูตรแล้วแต่อาจารย์บางท่าน
ครับแต่วันนี้ถือว่าครบเครื่องครับพี่น้องครับ ก็คงจะ เอาไว้ประมาณนี้นะครับยังไงนะครับถ้ามีโอกาสนะครับผมก็จะมาเยี่ยมนะครับพ่อวิมานอีกรอบนึง นะครับเพราะว่าผมมีธุระต่ออีกสักนิดนึงวันนี้ได้ ดูคลิปแบบเต็มๆสุดๆเลยนะครับวันนี้นะครับก็ ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณพ่อวิมานนะครับที่ ให้ความรู้นะครับผมสามารถนำไปต่อเติมต่อยอดได้ นะครับถือว่าเป็นความรู้ที่ ได้ยินอีกนะครับแล้วก็มีกำลังใจที่จะ ค้นหาแล้วก็เฟ้นหาตามที่พ่อบอก นะครับเนาะก็คงจะเอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องที่เคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้ประมาณนี้ครับต้องขอกราบขอบคุณพ่อวิมานเป็นอย่างสูงครับคุณพ่อครับ
ครับครับ
สวัสดีครับพ่อเจอกันใหม่นะครับรอบหน้านะครับมีแน่นอนนะครับนึกสุดไล่ออก
ครับครับ
อย่าลืมกิ้งก้างบอกผมด้วยนะครับครับ